สวัสดีครับ ผมนายปราโมท ดำรงวาจาสัตย์รหัส 670710346 ครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงสร้างข้อมูลกราฟ networkX ในการประยุกต์ใช้ 3 ระบบ ก็คือระบบเรียกรถฉุกเฉิน ระบบรับส่ง แล้วก็ระบบส่งอาหารออนไลน์ครับ ในการนำเสนอนี้จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่จะเป็น networkX ก็คือความเป็นมาของโครงสร้างข้อมูลกราฟ และ networkX Library สำหรับการวิเคราะห์เครือข่าย 2 ระบบฉุกเฉินเบอร์ 6789 เป็นการใช้กราฟเพื่อหาเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพและการตอบสนองฉุกเฉิน 3 จะเป็นระบบเรียกรถ Grab Car ก็คือการจับคู่ผู้โดยสารกับคนขับ และการหาเส้นทางที่มีประสิทธิภาพโดยใช้ทฤษฎีของกราฟ 4 เป็นระบบสั่งอาหาร Shopee Food การเพิ่มประสิทธิภาพและเส้นทางการจัดส่งอาหาร และการบริหารจัดการเมนูต่างๆ ครับ ก็ networkX คืออะไร จะเป็นกราฟโครงสร้างข้อมูลที่ประกอบด้วยจุดก็คือ node และเส้นเชื่อมก็คือ edge ใช้แทนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ ครับ ส่วนประกอบหลักก็จะมี node แทนตำแหน่งหรือสถานที่ edge แสดงการเชื่อมต่อระยะทาง weight คือค่าน้ำหนัก แล้วก็ประเภทของกราฟจะมี directed undirected weighted unweighted cyclic acyclic ขึ้นอยู่กับปัญหาและลักษณะของปัญหาครับ ต่อไปจะเป็น networkX Library ก็คือเครื่องมือ Python ที่มีประสิทธิภาพสำหรับการสร้างวิเคราะห์ และก็แสดงผลกราฟครับ และ networkX ก็ยังช่วยให้การทำงานกับโครงสร้างข้อมูลเชิงกราฟที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วเหมาะสมสำหรับงานวิจัย การสร้างต้นแบบ และก็การวิเคราะห์ข้อมูลครับ ครับก็จะมาถึงระบบแรกของเราก็คือระบบเรียกรถฉุกเฉินเบอร์ 6789 ครับ ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนก็คือ 1 รับสายจากที่เกิดเหตุ ระบบจะรับสายจากผู้ที่โทรแจ้งและบันทึกตำแหน่งเหตุการณ์โดยใช้ GPS หรือว่าที่อยู่ที่ผู้โทรแจ้งให้มาครับ 2 จะเป็นสร้างกราฟเส้นทางเมือง จะใช้ networkX สร้างกราฟแสดงเส้นทางถนนและจุดตัดในเมือง โดยใช้ node ก็คือจุดตัดและ edge ก็คือถนนครับ 3 จะเป็นการหาเส้นทางที่สั้นที่สุดโดยใช้ Dijkstra algorithm ค้นหาเส้นทางที่สั้นที่สุดจากสถานีฉุกเฉินไปยังตำแหน่งที่เกิดเหตุครับ 4 จะเป็นการส่งรถแล้วก็เดินทางไปที่เกิดเหตุ ก็คือระบบจะแจ้งรถฉุกเฉินทันทีเพื่อออกเดินทางตามเส้นทางที่เหมาะสมเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างกราฟ networkX ที่ทำมานะครับ ก็ประโยชน์ที่ได้ก็คือลดระยะเวลาในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ปรับเส้นทางแบบเรียลไทม์ตามสภาพจราจร แล้วก็พิจารณาปัจจัยเพิ่มเติมเช่นความกว้างของถนนหรือว่าการปิดถนนครับ ต่อไประบบที่ 2 ก็คือระบบเรียกรถรับส่ง Grab Car ครับ โดยจะมี 4 ขั้นตอนโดย โดย 1 จะเป็นผู้โดยสารสั่งรถ ก็คือผู้ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยสั่งรถจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังปลายทางครับ 2 จะเป็นการค้นหาผู้ขับที่เหมาะสม ก็คือการสร้างกราฟเชื่อมโยงผู้โดยสารและก็คนขับ เลือกคนขับที่ใกล้ที่สุดโดยใช้การคำนวณระยะทางครับ 3 จะเป็นการหาเส้นทางที่มีประสิทธิภาพโดยใช้ A algorithm หรือว่า Dijkstra algorithm เลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดและประหยัดค่าน้ำมันมากที่สุดครับ 4 จะเป็นจับคู่ผู้โดยสารกับคนขับ ก็คือทำให้คนขับคนหนึ่งสามารถรับผู้โดยสารที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ครับ นี่ก็จะเป็นกราฟตัวอย่าง networkX ครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้นะครับ ก็คือลดเวลารอคอยของผู้โดยสาร เพิ่มรายได้ให้คนขับจากการจัดสรรหางานที่เหมาะสม เพิ่มความพึงพอใจให้กับผู้โดยสารครับ ต่อไปจะเป็นระบบสุดท้ายก็คือระบบสั่งอาหารออนไลน์ Shopping Food ครับ จะมี 4 ขั้นตอนก็คือ 1. ลูกค้าสั่งอาหาร ก็คือผู้ใช้แอปเลือกรายการอาหารจากหลายร้านอาหาร และสั่งซื้อพร้อมส่งที่อยู่มาให้ครับ 2. จะเป็นการค้นหาร้านอาหารที่เหมาะสม ก็คือการตรวจว่าร้านไหนอยู่ในพื้นที่ส่งของไปยังตำแหน่งส่วนตัว และหาเส้นทางเพื่อรับอาหารครับ 3 จะเป็นการวิเคราะห์เส้นทางการส่ง ก็คือการสร้างกราฟแสดงตำแหน่งอาหาร ร้านอาหาร และที่อยู่ของลูกค้าเพื่อหาเส้นทางที่สั้นที่สุดครับ 4 จะเป็นการส่งมอบอาหารในเวลาครับ ก็คือคนส่งอาหารเนี่ยมาถึงจุดหมายโดยไวที่สุด และมี GPS ติดตามให้คนส่งอาหารทำให้ลูกค้าสามารถดูได้ว่าคนส่งอาหารถึงจุดไหนแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกราฟ networkX ครับ ที่ทำมาในการจำลองสถานการณ์นี้ และประโยชน์ที่ได้ก็คือลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการจัดส่งครับ 2 ก็คือเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า 3 คือใช้กราฟในการจำลองส่งอาหารหลายออเดอร์ในรอบเดียวครับ ครับก็ขอสรุปว่า networkX ช่วยในการทำงานกับโครงสร้างข้อมูลเชิงกราฟที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายครับ และในการจำลองแอปพลิเคชันนี้ networkX ช่วยให้ทั้ง 3 ระบบสามารถสร้างแผนที่กราฟ คำนวณเส้นทางที่เร็วที่สุด วางแผนการเดินทางหรือว่าจับคู่ผู้บริการได้อย่างแม่นยำ แล้วก็สุดท้ายเป็นลดเวลาและลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพครับ ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากสำหรับระบบที่มีเส้นทางสถานที่และการเชื่อมต่อครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ